สวัสดีครับท่านผู้ชมช่องพระตระกูลเก่าทุกๆท่านครับ ผมไพฑูรย์นาคแท้มาพบกับท่านอีกแล้วนะครับใน EPs11 ซึ่งนำเสนอการพิจารณาพระสมเด็จรายองค์ โดยใช้ภาพถ่ายจากกล้องพันเอกนะครับ เรายังอยู่ในประเด็นการศึกษาที่ 9 การพิจารณาพระสมเด็จรายองค์ตามหลักการทางเคมีกายภาพ วันนี้เราจะมาพูดถึงพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่อกกระบอกที่เก่าคร่ำคร่าแต่มีเม็ดมวลสารหลากหลายชนิดทั้งขนาดเล็กขนาดใหญ่ตั้งแต่เมล็ดงาจนถึงขนาดเมล็ดถั่วลิสงในเนื้อปูนเพชรที่ละเอียดโดยเฉพาะเม็ดพระซุ้มกอขนาดใหญ่มีให้ชมได้อย่างอิ่มเอมใจทั้งด้านหน้าด้านหลังและด้านข้างเหมาะที่จะเป็นองค์ครูในการศึกษาเรื่องธรรมชาติความเก่าของเม็ดมวลสาร การแตกลายในเนื้อปูนเพชร เรามาชมภาพแรกกันเลยนะครับเป็นภาพขยายแสดงการกัดกร่อนบนที่สูงไหลไปทับถมในที่ต่ำทำให้ในที่สูงแคลไซต์จะบางใสมองทะลุถึงเนื้อในองค์พระมองเห็นเนื้อในพระสีขาวให้ความรู้สึกสวยซึ้งในตา ส่วนในพื้นที่ต่ำชั้นแคลไซต์จะทับถมกับฝุ่นผงหนาหลายชั้น มองเห็นเป็นสีน้ำตาลเก่า พื้นที่ใกล้ที่สูงมักจะมีชั้นแคลไซต์ที่หนากว่าพื้นที่ที่อยู่ไกล และพื้นที่ใดถูกขนาบข้างด้วยพื้นที่สูงเช่นซอกรักแร้ก็จะมีชั้นแคลไซต์ที่หนาเนื่องจากเกิดการไหลทับซ้อนจากทั้งสองฝั่งนั่นเอง พระองค์นี้มีเม็ดมวลสารหยาบหลายประเภทและหลายขนาดให้ศึกษาความเก่าได้อย่างน่าสนใจทีเดียวครับ ภาพนี้ก็เช่นเดียวกันครับเป็นภาพขยายปรากฏการณ์กัดกร่อนบนที่สูง ทับถมในที่ต่ำ มองเห็นคราบตาข่ายของชั้นแคลไซต์ที่ไหลลงมาจากที่สูงบนกรอบซุ้มแก้ว ลงมาทับถมในพื้นที่ต่ำพื้นฉากหลังพระเชื่อมโยงรอยแตกเก่าเข้าด้วยกันอย่างเป็นธรรมชาติ ส่วนภาพนี้แสดงถึงผลึกแคลไซต์สีขาวใส ที่เคลือบบนพื้นผิวเป็นลักษณะผลึกแบบก้อนเกล็ดหรือกรานูล่า เป็นผลึกแคลไซต์ที่อายุไม่มากก่อนที่จะถูกพัฒนาต่อไปเป็นผลึกแบบเกล็ดที่มีความเป็นระเบียบกว่าหรือเป็นแบบผลึกทึบขึ้นอยู่กับสภาพแวดล้อมและเวลา ส่วนภาพนี้แสดงผลึกแคลไซต์ในลักษณะเส้นใยหรือไฟบรัส ซึ่งเป็นการเจริญเติบโตของ soda straw เป็นท่อปลายเปิดที่มีเปลือกนอกเป็นแคลไซต์ภายในกลวง ทำให้เกิดการไหลของแคลเซียมไบคาร์บอเนตไปตามท่อ ต่อยาวขึ้นเรื่อยๆแต่ช้ามาก เพราะแคลเซียมไบคาร์บอเนตจะแข็งตัวเป็นแคลไซต์ปิดปากท่อทันทีเมื่อหมดความชื้นพบได้น้อยในพระองค์นี้อาจจะเกิดจากการชำรุดแตกหักไปเกือบหมดเพราะพระมีร่องรอยการใช้งานหนักมาก ภาพนี้แสดงถึงผลึกแคลไซต์สีใสๆที่เคลือบบนผิวเป็นลักษณะผลึกแบบทึบตันหรือคอมแพค มักจะเกิดได้บนผิวนอกของชั้นแคลไซต์โดยทั่วๆไป ภาพนี้แสดงแนวของการไหลเยิ้มในแต่ละรอบของการเกิดแคลเซียมไบคาร์บอเนต และการแห้งแข็งตัวเป็นแคลไซต์ เห็นเป็นแนวลายเส้นในบริเวณพื้นที่ลาดชัน จำนวนและความเป็นระเบียบของลายเส้นเหล่านี้สามารถสื่อถึงความมีอายุของพระได้เป็นอย่างดี เหมือนวงปีของต้นไม้ ภาพนี้แสดงเม็ดมวลสารขนาดใหญ่ด้านหน้าพระ ซึ่งมีให้ดูหลากหลาย การหดตัวที่แตกต่างกันระหว่างปูนขาวกับเม็ดมวลสารจึงเกิดร่องรอยการแยกตัวให้เห็นชัดเจน ซึ่งบ่งบอกถึงอายุพระได้เป็นอย่างดี ส่วนภาพนี้แสดงเม็ดมวลสารด้านหลังพระ ซึ่งมีให้ดูหลายชนิดและหลายขนาด ภาพนี้เป็นเม็ดมวลสารพระซุ้มกอที่อยู่ด้านข้าง มีรอยร่นเขยื้อนจากการกดตัดขอบข้างให้เห็นชัดเจน ภาพนี้แสดงรอยแตกลายด้านหลังพระแบบรากผักชี ซึ่งจะเป็นรอยแตกผิวตื้นๆ เป็นกลุ่มๆ เชื่อมกัน หรือแยกจากกันก็ได้
ส่วนภาพนี้แสดงรอยปุ่มเนื้อเกินด้านหลังพระ จะต้องเป็นไปตามหลักการเปลี่ยนแปลงทางเคมีกายภาพเช่นเดียวกัน กับมวลสารส่วนใหญ่ จบไปแล้วนะครับสำหรับองค์เม็ดมวลสารเก่า ซึ่งยังคงเป็นไปตามหลักการทุกประการ นอกจากเราได้ศึกษาความเก่าของเม็ดมวลสารของพระซุ้มกอและอื่นๆแล้ว เรายังได้ศึกษารอยแตกแบบรากผักชีกันด้วยนะครับ กดติดตามช่องพระตระกูลเก่าไว้นะครับ จะได้พบกับเทคนิคใหม่ๆในการดูพระสมเด็จ ไว้พบกันใน EP หน้านะครับ สวัสดีครับ